ทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟไปหลายวันนะครับสำหรับกรณีของพลอยเฌอมาลย์ที่ออกมาโพสต์ฟาดรัวๆนะครับถึงกับอดีตคนรักอย่างโต้งทูพีด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนดูว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบลงด้วยดีนะครับเมื่อสาวพลอยเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษอดีตคนรักนะครับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยขาดสติในช่วงที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดหัวใจซึ่งพลอยได้โพสต์ว่าพลอยอยากขอโทษกับคำพูดที่ไม่สมควรและได้ล่วงเกินออกไปก่อนหน้านี้เผลอทำในสิ่งที่ขาดสติออกไปในตอนที่เจ็บปวดมันไม่เหมาะสมและไม่สมควรเลยไม่ว่าจะผ่านอะไรและรู้สึกแย่แค่ไหนก็ตามพลอยไม่มีสิทธิ์จะพูดกับโต้งแบบนั้นขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกแย่หลังจากนั้นนะครับพลอยก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้งว่าเธอกับโต้งเนี่ยได้เลิกลากันมานานแล้วและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่มีบางเรื่องเนี่ยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันในภายหลังซึ่งไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาที่คบกันเราเลิกกันมาสักพักใหญ่แล้วตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่มีบางสิ่งเนี่ยที่ทำให้เราเข้าใจไม่ตรงกันและเข้าใจผิดต่อกันไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เราคบกันขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงอย่างไรก็ดีนะครับชาวเน็ตเนี่ยต่างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพลอยเนี่ยถึงออกมาขอโทษเรียกได้ว่าประเด็นนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็ยังคงจับตามองนะครับแม้ว่าพลอยเนี่ยจะประกาศสงบศึกก็ตามและมีหลายคนเนี่ยก็เริ่มหอนกันแล้วนะครับซึ่งบางเพจเนี่ยก็โพสต์รูปอาหารหมากันแล้วด้วยอุ๊ยหรือว่าเขาจะมีแนวโน้มกลับไปคืนดีกันอีกหรือเปล่ามาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยปั้นจั่นปรมะนะครับได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับสาวสวยรายหนึ่งนะครับบนอินสตาแกรมหลังควงคู่ไปดินเนอร์ด้วยกันนะครับแถมภาพเนี่ยก็ยังดูมีออร่าความฟุ้งฟิ้งกระจายสุดๆเลยนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอดสงสัยกันไม่ได้ว่าคนนี้เนี่ยใช่แฟนใหม่ของหนุ่มปั้นจั่นหรือเปล่าโดยสาวสวยคนนี้นะครับชื่อว่าน้องเฟิร์นเป็นนางแบบสุดสวยหุ่นแซ่บไม่เบานะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเพราะว่ามีผลงานถ่ายแบบและออกอีเวนต์งานแฟชั่นต่างๆเนี่ยให้เห็นอยู่ตลอดในขณะที่เพื่อนๆแฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่นะครับว่าสาวคนนี้เนี่ยใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่าหนุ่มปั้นจั่นงานนี้เนี่ยต้องรีบออกมาเฉลยเองแล้วนะจ๊ะ